สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องป้อมนะคะ วันนี้ป้อมจะพามาดูรถคันนี้นะคะ เป็น เมกา เจ โอ เจ็ด อี นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวมะนาวนะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ป้อมจะพามาดูคันนี้นะคะ เป็น เจ โอ เจ็ด อี นะคะ แต่งหน้าเลดนะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูทั้งหมดว่าแต่งตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ แต่งหน้าเลดทั้ง ป้อมจะพาไปดูภายในก่อนนะ โอ้ โอเค เก็บภายในให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้พร้อมส่งนะคะ ใส่จอให้แล้ว ตัวนี้ลูกค้าสั่งแต่งเป็นใส่ฝาครอบล้อด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็บันได ราวบันไดเลดกันหมาเลดนะคะ ท่อปลายเลด ตัวนี้ ตีกลวยด้วย คันสีสวยๆ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะคะ ข้างหลังเป็นลายโดเรมอน ถือถุงเงินถุงทองนะคะ ตัวนี้กระบะจะเป็นลายแผงข้างลายสามมิตรนะคะ ถังน้ำมันหุ้มเลดนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นหุ้มเลดเนาะ เราก็ทำให้ได้ ดูภายในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้อมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันนะคะ แป๊บนึงค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้สามารถติดต่อมาที่อู่ลัดดารัตน์ประดับยนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆรุ่นรุ่นไหนเราก็มีหมดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวลองทักมาถามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้อมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ